เอ๋สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ช่อง Grace TV ค่ะ ตอนนี้เราอยู่ที่พิพิธภัณฑ์ไปรษณีย์ไทยนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าในนี้มีอะไร ไปกันเลยค่ะ
อันนี้จะเป็นหีบลูก อ่านสิลูก
ตู้ไปรษณีย์สี่ภาษาไทย อังกฤษ จีน ล้านนา
อ่า เนี่ยไทย อังกฤษ จีน ล้านนา อ๋อ ภาษาล้านนาเนี่ย อืม นี่ตู้ไปรษณีย์สมัยก่อน เป็นคล้ายๆเหมือนหีบไม้ตู้ไม้ โอเค นี่ไอ้นี่คือรูปสแตมป์หมดเลย เนี่ยเนี่ยเนี่ย
เนี่ยแม่พิมพ์แม่พิมพ์รูปหล่อเกต
รูปหล่อแหละ
นะ
รูปหน้าคน เนี่ยเขาจะเอาปูนใส่ตรงนี้ลูก อันนี้คือตัวที่พิมพ์ ตัวตัวหลัก เวลาแล้วก็นี่เขาก็จะปูนใส่ ปุ๊บแล้วเขาก็จะดึงออกมา ก็จะเหมือนแบบ แบบพิมพ์อะลูก อันนี้จะเป็นสไตล์ นี่ นี่เป็นสแตมป์สแตมป์ของพ่อ นี่รัชกาลที่เก้านะลูก ตอนท่านขึ้นครองราชย์ ครั้งแรกใช่ นี่จะเป็นรูป โอ้นี่ตู้ ตู้นิรภัย ตู้นิรภัยสมัยโบราณอ่ะที่เป็นตัวล็อก อันนี้เนี่ยเขาน่าจะขยายให้เราดูแต่ถ้าใช้จริงๆอันเล็กๆแปะที่จดหมาย บางครั้งเขาก็จะผลิตมาเป็นเซ็ตแล้วให้เราซื้อสะสมเฉยๆเพราะคนเดี๋ยวนี้ไม่ค่อยสน นี่เชียงใหม่จังหวัดสมัยก่อน นี่เราสุเทพป่ะไม่ใช่นี่
ใช่ดอยสุเทพทางขึ้นดอยสุเทพ
เหรอ
สมัยก่อน
เออใช่เนี่ยทางขึ้นดอยสุเทพ นี่นี่คืออะไร คุ้ม คุ้มเจ้าหลวงเชียงใหม่ คุ้มเจ้าหลวงเชียงใหม่ อันนี้เป็นสแตมป์ชุดรถอันนี้เป็นพวกอะไร หอยอ่าอันนี้เป็นรัชกาลที่เก้า นี่ราคาหนึ่งบาทนะเนี่ยสแตมป์จะมีราคาไว้
Okay.
อันนี้ก็จะเป็นสแตมป์ นี่เป็น นี่นี่ โพลารี เนี่ยโทรศัพท์โทรเลขอ่ะ ที่ใช้สมัยก่อนอ่ะ อืม เห็นไหมพี่เห็นไหม เก่ามากเลย อันนี้ก็จะเป็นสแตมป์ นี่อันนี้ตู้ไปรษณีย์ อันนี้เป็นโมเดลตู้ไปรษณีย์เกสออกมาก่อนเลย อ่าเห็นไหมเกสมองข้างบนลงไปสิลูก เห็นไหม สมัยก่อนมันจะมีหลายอย่างมันจะเปลี่ยนไปเรื่อยๆ เปลี่ยนไปตามยุคสมัยนี้ข้างนอกก็มี เกสดูดิเกสมีแบบโนราด้วย เนี่ย เนี่ยมโนรา อันนี้เป็นพวกกีฬา เออน่ารักดีอ่ะ อันนี้เป็นอะไรรัชกาลที่สิบป่ะ ใช่ไหมรัชกาลที่สิบใช่ไหม
ใช่ไม้ล่าสุด
อ่า
อันนี้ล่าสุดที่ผ่านมา ยี่สิบแปด กรกฎาค
อ๋
ม
อ๋อ
อ
เจ็ดสิบพรรษา อ่า
อ๋อขอบคุณค่ะ
ค่ะ อันนี้วันเด็ก
อ๋อมีเป็นช่วงเป็นช่วงไว้
อ๋อ
ค่ะสแตมป์พวกนี้จะออกเป็นวาระสำคัญค่ะ
อ๋อ
อ่าวันสำคัญวันเด็ก
อ๋อ
อันนี้เอเปก อันนี้ชุดอนุรักษ์มรดกไทยที่ของเอ่อมโนราที่จะได้รับเป็น เอ่อ ประเพณีที่ที่เป็น จะอนุรักษ์ไว้เออมรดกโลก
มรดกโลกอ๋อของประเทศไทยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
อืม
อ๋อ ว่าดีจังเลยอ่ะ
อืมอันนี้วันดินโลก
อ๋อวันดินโลกวันที่สิบสามตุลา
อ่าวันดินโลก เอออันนี้เขาออกห้าธันวาเขาเลื่อนมาเป็นให้ตรงกับวันพ่อที่ว่าเขาเปลี่ยนเป็นวันชาตินั่นนะคะ
อ๋อ อ๋อแต่
อืม
อ่า
วันนั้นเป็นวันสิ้นพระชนม์ของรัชกาลที่เก้าแต่วันที่ห้าธันวาวันเกิดของรัชกาลที่เก้าเปลี่ยนมาเป็นวันดินโลก
ใช่ เปลี่ยนมาเป็นวันชาติ
วันอ๋อ
ใช่ค่ะ
ค่ะ
แล้วพอดีวันดินโลกออกตรงวันชาติ
อ๋อ
อ่าเขาจะมีวันแรกจำหน่ายที่ออก
อ๋อ
ชุดปีใหม่ วัน
อืม
อ๋อ
สำคัญไทยมันดีฟ อันนี้จะเป็นวาเลนไทน์แต่ละปี
อ๋อ อ๋อ
ไอ้ยา
ดอกกุหลาบค่ะอันนี้จะมีกลิ่นหอมแต่อันนี้จะเป็นเหมือนดอกกุหลาบดิจิตัลเอาไฟ
<laughs> เน้นเน้นกุหลาบ
black light ส่องแล้วเขาจะลอยขึ้นมาชุดนี้พิมพ์พิเศษ
อ๋อ
อืมอันนี้จะมีกากเพชร
ส่วนส่วนมากพวกนี้ก็จะเป็นซื้อเก็บสะสมเลยใช่ไหมคะเพราะไม่ได้ใช้จริงๆแล้ว
หมี ใช่ค่ะเก็บ แต่ถ้าเก็บเอ่อถ้าเป็นต่างชาติเนี่ยเขาจะซื้อติดติดเป็นที่ระลึกแล้วก็ประทับตายิ่งยิ่ง
อ๋อ
อ๋อ
ประทับตรงวันแรกอย่างเงี้ยเขาก็จะยิ่งแบบ อุ้ยมัน มีความหมายอะไรเงี้ยค่ะเขาก็จะ
ใช่ใช่มันเหมือนของจริงที่แท้จริง
ค่ะ ของจริงของจริง
เออ
สแตมป์ที่แท้จริงอยู่ตรงนี้ถ้าเราเอาไปประกวดไปขายตามจำหน่ายมันจะแพงกว่าสแตมป์ที่เราไม่ได้ใช้อย่างเงี้ย
อ๋อจะได้ราคาเวลาจะขายต่อไป
มันก็เลย ใช่ค่ะ ของนักสะสมเขาจะเล่นทั้งเก็บแบบเปล่าๆใหม่เลยกับที่แบบประทับตาแล้วส่งจริงที่จดหมายได้เดินทางจริงแล้วตีกลับมาจริงได้ตาประทับต่างจังหวัดต่างประเทศอะไรอย่างนี้นะคะเขียน
ใช่ เพราะสแตมป์เขาจะต้องปั๊มลงไป
ใช่ค่ะ
โดนตัวสแตมป์ด้วย
ใช่ค่ะ
สมัยนี้ไม่ได้ส่งสแตมป์โอ้โหนานมากตั้งแต่เด็กอะ
เดี๋ยวนี้ไม่มีเขียนจดหมายแล้ว
นานมาก ใช่ไม่มีเพราะเดี๋ยวนี้มันมีโทรศัพท์กันหมดละทันสมัยกันหมด
อ่า นี่เลยตู้นี้สบายขอบคุณค่ะกรุงเทพไปว่าไปรษณียบัตรนะคะหนูสามารถเขียนแล้วก็ส่งที่อยู่ด้านนี้แล้วส่งได้เลยไม่ต้องใส่สแตมป์แล้ว
อ่าค่ะขอบคุณค่ะค่ะ อ๋อใช่แล้วกำลังคิดเลยว่าน่าจะใส่เลขอะไรอย่างนี้ สวยมาก
ฮ่า
สวยอยู่ค่ะ
ตู้อะไรคะ
ตู้เออ
ด้านล่างเราดูกันครบแล้วนะคะ เดี๋ยวเราไปดูด้านบนกันค่ะ
Okay.
เขาให้ถอดรองเท้ามาเข้า มีด้านข้างไหนนะเจสแตน นี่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  เห็นไหม มีห้าบาทนี่ร่วมก่อสร้างนี่ อันนี้เน้นเชียงใหม่เลย
ห้า
อันนี้ลาน
เห็น
ฟ้อนเทียนนี่ทางเหนือปะ
ใช่ทางเหนือคอนเทียน
เป็นรูปช้าง มันรูปช้าง
นี่นี่สะพานนวรัตน์สมัยก่อนใช่ปะ
อันนี้กันสีนี่น้ำท่วมช้างม้อยที่เราผ่านมาเมื่อกี้เกต
ทางม้อยเนี่ยเนี่ย
เหมือนช้างม้อยสมัยแต่ก่อน
เห็นไหม สมัยก่อน แต่สมัยนี้ไม่เห็นละเรือนลูกพวกนี้ไม่
เป็นปูนไปหมดแล้ว
เป็นปูนไปหมดละ
เมื่อก่อนมันเป็นอะไรคะ
เป็นเนี่ยเป็นแบบเนี้ยไง
แต่พูดถึงถนนกว้างนะแต่ก่อนอะทำไมเดี๋ยวนี้แคบเนาะ
ใช่ ก็บ้านเรือนอะไรอย่างเยอะขึ้นนะ
ยื่นออกมากันอันนี้สะพาน
หัวเล็กลูก
หาเด็กเหรอ
อืม
ไม่ใช่สะพานเราละ
ไม่ใช่แน่หัวเล็กอ่ะ
โอ้ยนี่ดูป้ายดิที่ทำการไปรษณีย์เก่ามากเลย
ยุคป้ายสมัยโบราณ
Post Office
เนี่ย
นี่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 เครื่องอะไรที่แกอ่านสิลูก
เครื่องชัก
เครื่องช่าง
เครื่องช่างไปรษณีย์แบบรูป
แบบอะไรคะ
ลูกแกลบ
นี่อะไรอ่านว่าอะไร
เครื่องประทับไปรษณีย์และเครื่องประ ประทับตราขีดค่าตราไปรษณียากร
อ่า อันนี้โทรเลขเนี่ย
เป็นรูป
ใช่ไหมเครื่องคิดเลข
แบบ
อันนี้เครื่องคิดเลขนี่ว่าโทรเลข โอ้เก่ามากเลยเนี่ย นี่อะไร เครื่องประทับตา อ่าสำหรับจดหมายเยอะๆเขาก็แบบเหมือนแบบเร็วๆ
เก้าโมง
นาฬิกาโบราณ
ใช่ค่ะ นาฬิกาโบราณ
เดี๋ยวเข้าไปดูในห้องนี้ไหม
Okay.
ในห้องนี้มีอะไร อ๋อจะเป็นรูปภาพเนี่ยเกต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  เป็นไปรษณีย์ เอ้ยเป็นสแตมป์ใช่ไหม
เป็นสแตมป์นี่
สแตมป์ชุดผีเสื้อ
ชุดผีเสื้อผีเสื้อแล้วก็ แล้วก็มีปลา มีหอย
หอย
แล้วก็เต่า
Okay.
หลายอันเลยค่ะ อนุสาวรีย์
อันนี้เก่านะเนี่ย เป็นสแตมป์รุ่นเก่าเลย
ก็รัชกาลที่แปด
อืม นี่เป็นสแตมป์แบบเก่าๆโบราณโบราณนั่นน่ะ น่าจะเห็นสแตมป์สีคล้ายๆแบบนี้แต่ก่อนเนี่ยนะ เดี๋ยวนี้จะเป็นรูปภาพซะเยอะ สมัยก่อนเลยจะสแตมป์จะเป็นแค่นี้
สีสี
จะเป็นสีแบบไม่ได้สีสันเยอะจะเป็นประมาณนี้แต่สมัยนี้จะเป็นรูปภาพ สัตว์เสริอะไรเข้ามาเยอะ
นี่รัชกาล
เนี่ยเนี่ยพี่เกดดูสแตมป์นี่ สถาปัตยกรรมไทยเนี่ย ปูชนียสถาน เครื่องดนตรีไทยอ๋อมีแมวไทยด้วยเกสสแตมป์แมวไทย เห็นไหมเกสเคยเห็นไหมสแตมป์แมวไทยอ่ะ
แมวไทย
หาไม่มีแล้วหาดูเดี๋ยวนี้ไม่มีแล้วมีแต่รูปภาพให้เราดูของจริงไม่เห็นหรอก
พระที่นั่ง
นี่ไงพระที่นั่งเป็นภาพพระที่นั่งตำหนักอะไรอย่างเงี้ยเขาก็มาทำเป็นสแตมป์ เออ เห็นไหม
ทั้งหมดนี้เป็นสแตมป์หมดเลยเหรอเนี่ย
ใช่เนี่ยเนี่ยนี่อันนี้ของจริงไม่ใช่สแตมป์อะ ของจริงหรือรูปภาพอะ ฮะต่อ
ฮะ
ของจริงหรือรูปภาพ
ต้องอ่านนะวิธีการพิมพ์ อืมให้ของจริงมั้ง
หน้าของจริงมาโชว์เนาะ
อือฮึ
แต่ยังไม่ผ่านการใช้งานนะเหมือนแบบพิมพ์มาแล้วเก็บไว้อะไว้โชว์ เพราะถ้าผ่านการใช้งานมันจะมีตัวปั๊ม
ด้วยไม้ไทย
เนี่ย มันก็เริ่มทันสมัยมากขึ้นเรื่อยๆเห็นไหมจะมีสีสันมีแบบอะไรอย่างเงี้ยรูปภาพชัดขึ้นสแตมนะ
อื ม
เออเห็นไหมแรกๆยังจะเป็นแบบจางๆจืดๆใช่ไหม นี่ก็จะมีสีสันมีรูปร่างรูปลักษณ์มากขึ้น
Okay.
อ่า เริ่มมีสีสันขึ้น
อันนี้นาฏศิลป์ การละเล่นไทย ศิลปัตยกรรมพิธีไทย เยอะแยะ
นี้นาฏศิล
อุ้ยมีการแต่งกายแบบสตรีไทยด้วยเห็นไหมคนไทยสมัยก่อนเขาแต่งตัวแบบ เดี๋ยวนี้สมัยใหม่เนี่ยแต่งตัวเป็นแบบนี้ เอ๊ะเด็กเกต อันนี้ขนมไทยเลย เอออันนี้เป็นพวกต้นไม้อันนี้เหมือนพวกว่านพวกว่านพวกพืชมงคลอะ ภาพพืชไม้อ้า อันนี้เป็นอะไรเนี่ยด้านนี้เป็นอะไร
ก็จะมีคน มี
มีเครื่องจักสาน อันนี้ก็เครื่องนี่ก็สานนะเนี่ยสานเป็นรูปสัตว์ต่างๆอ่า
โอ้มีหลายอันเลยไม่ใช่มีแค่ปลาตะเพียน
อ่ามีตั๊กแตน
แตนมีนก
อ่า อ่า เยอะแยะลูกแล้วแต่เราจะดีไซน์ออกมา แฟนพระก็มี
นี
อัน่นี้โปสการ์ด
โปสการ์ด
อ่าแกรู้จักไหมโปสการ์ดอ่ะ
ไม่รู้
ด้านหลังเขาจะไว้เขียนข้อความส่งถึงกันได้ อ่า
โอ้สแตมป์หนึ่งบาท
รุ่นแรกปะ
น่าจะ
มีสมัยไปรษณีย์นี่มีสมัยไหนเริ่มรัชกาลที่ห้าเหมือนรูปรัชกาลที่ห้าเลย ใช่ไหม เดี๋ยวน่าถ่าย เห็นไหมเนี่ยที่ช่างน้ำหนัก
ชั่งน้ำหนัก
เดี๋ยวเราเข้าไปในห้องกัน
อันนี้เขาเรียกว่าอะไรโต๊ะ
โต๊ะทำงานไปรษณีย์ไทย
โต๊ะทำงานนายไปรษณีย์ไทย นี่นายไปรษณีย์ไทย
ใครสวยๆนะเผื่อเขาทำ แค่ทำหน้าอกเลย โอ้ อ่า เจ๊มาแล้ว เดี๋ยวจะกลับแล้วนะ เนี่ยที่รัก เครื่องรับส่งวิทยุคลื่นทะเล
อืม
อ่า เห็นไหม คนสมัยนี้น่าจะไม่รู้แล้วเนี่ยมีที่กดเลขด้วย หมุนเลขสมัยก่อนเขาจะหมุนเนาะลูกเขาจะไม่กด เลขอุ้ยไม่เลื่อนไม่เลื่อน
มี
เขาเวลาเวลาเขาจะโทรก็เลขโทรศัพท์เขาจะหมุน
นี่คือแม่สี
โอ้ยเก่ามากเลยนะ ผุพังหมดแล้ว เนี่ยอุปกรณ์เกี่ยวกับการโทรเลข
อืมนี่โทรศัพท์
เครื่องชั่ง นี่เครื่องชั่ง
เนี่ยมีแมงนะคะด้วยนะ
ใช่ให้มันให้น้ำหนักมัน balance กันไงเขาก็จะมีมาบอกว่าน้ำหนักเท่าไหร่ ชั่งทันที นี่เครื่องโทรพิมพ์
อ๋อ
โอ้ในคนสมัยก่อนนั่งทำงานนะ
อืม
เต็มเลย
อืม
ใช้เครื่องนี้เหรอ
โอ้เราย้อนยุคไปสมัยพวกนี้เรางงเลย
น่าจะหลบ
เรื่องนี้คือ เขาเขาทำงานนี้ใช่ไหม
ใช่หรอก พิมพ์อะสมัยนี้เป็นคอมพิวเตอร์หมดละ
เครื่องชั่งน้ำหนักส่งไปรษณีย์
แม่วันนี้เราอยู่
แสดงว่าการส่งของส่งอะไรเนี่ยมีตั้งแต่สมัยโบราณแล้วนะ
อืม
ก็รู้ถึงว่า
เขาก็มีบัตร
อืม
แล้วก็ มีบุ๊กด้วยแหละ
ตัวหนังสือหาย
แป้นพิมพ์นี้พ่อเห็นอยู่ที่โรงเรียนพ่อเคยมี สมัยนี้เก้นบอกมีแล้วมั้งกบ
โอ้ยตอง
ฮะ
แป้นแป้นพิมพ์เดี๋ยวนี้น่าจะไม่มีแล้วตอนสมัยเขาเรียนยังเจออยู่นะ
เจอพ่อก็เจอ
เขายังให้เรียนอยู่นะพิมพ์ดีดอะพิมพ์ดีดไทยอะ
เป็นยังไงกันบ้างคะเพื่อนๆสำหรับคลิปพิพิธภัณฑ์ไปรษณีย์ไทยของมีเยอะมากเลยค่ะถ้าเพื่อนๆอยากดูของจริง ก็มาที่นี่ ซึ่งที่นี่เข้าฟรีนะคะ ถ้าใครสนใจแล้วก็อย่าลืมฝากกดติดตามช่อง Grace TV ด้วยนะคะ บ๊ายบายค่ะ